สวัสดีครับ กับผมนายวีรพัฒน์ครับ รหัส 009 ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ ที่อยู่เบื้องหน้านี้ก็คืออาคาร 4 เป็นอาคารสำหรับสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เป็นหลักซะส่วนใหญ่เป็นส่วนมากเลยมากกว่าครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่าหลักสูตรและเนื้อหาของเขาจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับนักศึกษาทั้งสอง
อ๋อครับ
ช่วยแนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมครับ
ผมข้าวเจ้าสาขาไอทีครับ
ข้าวเจ้า
ฟังครับสาขาไอทีเหมือนกันครับ
โอเคเป็นไอทีทั้งคู่นะครับ
ครับ
โอเคพี่ขอ สอบถามอะไรหน่อยนะครับ
ครับ
สาขาไอทีนี่เรียนยากกันไหมครับ
ก็เฉยๆครับไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
โครงสร้างของการศึกษานี่เขาศึกษาเกี่ยวกับอะไรกันบ้างครับ
ก็เกี่ยวกับคอมนี่แหละครับเขียนโค้ดเขียนเว็บอะไรเงี้ยครับ ครับ
โอเค ขอบคุณที่สละเวลานะครับ
อ่าสวัสดีครับ
เอาละครับเราก็มาต่อที่สาขาต่อไปนะครับสวัสดีครับน้อง ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ผมชื่อนายพิชยภากรเสือภูเขียวนะ อยู่สาขาไอทีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม
อืมครับ น้องน้องนักศึกษารหัสประจำตัวอะไรครับ
รหัสประจำตัวครับ013
โอเคครับการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ advance และก็ simple มากครับ
โอเคครับ
ยังสามารถตามได้ยังมีคำถามอะไรไม่เข้าใจก็สามารถซักถามอาจารย์ได้ทุกเมื่อ ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไป ถามคนอื่นๆกันต่อไปนะครับ โอเค กดเลยแหละ ค้างไว้
เปิดแล้ว
โอเค สวัสดีครับน้องนักศึกษาครับ
ครับ
น้องนักศึกษาช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
นายรัชวุฒิ กีทาเวชสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
อ๋อ UIT ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับ
น้องนักศึกษาครับช่วยอธิบาย หลักสูตรที่กำลังเรียนอยู่ได้ไหมครับ
เบื้องต้นนะครับหลักสูตรนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนโค้ดส่วนใหญ่นะครับจะเป็นภาษา C นะครับซึ่งจะมีรายวิชาอีกรายวิชาหนึ่งนะครับที่เป็น เขียน เป็น นะครับ
เรียนยากไหม
เบื้องต้นตอนแรกก็ยากครับหลังจากที่เรียนได้สักพักก็เริ่มปรับตัวได้ครับ
อ๋อ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการพาทัวร์ของอาคาร 4 สาขาไอทีนะครับคร่าวๆ เดี๋ยวดูต่อไปอีกทีว่าจะพาทัวร์ที่ไหนต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ